สวัสดี
ครับผม
น้องออม
ครับ
สวัสดีปีใหม่ยังไม่สายเกินไปเนาะ
ท่านผู้ ครับ
ปีใหม่ตรุษจีน อีกสามเดือนเราก็ปีใหม่
ไทยแล้ว
ไทย นะครับ น่าจะหยุดนะตรุษจีนแต่เราไม่หยุดกัน
อืมใช่
แล้วก็มาดูดฝุ่นกันอยู่
<laughs>
เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติในการดูดฝุ่นนะครับก็ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ พาย
Pi Theme Strategy ครับผม
ครับโดยน้องออมและกวีชูกิจเกษม
ครับผม
นะครับวันนี้เราจะเดี๋ยวก่อนนะ Pi Theme Strategy ที่ไปก่อนเผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ theme strategy เป็นกลยุทธ์แหละแต่เป็นกลยุทธ์แบบเป็นธีมธีมไปมีทั้งระยะสั้น
ครับ อ่าแบบ ระยะกลางระยะยาว
ระยะกลางแล้วก็ระยะยาว วันนี้ Pi Theme Strategy น้องออม จะเสนอเรื่องอะไร
วันนี้ด้วยความที่มีมาตรการออกไปแล้วบอสอ่า e-receipt ไป ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเราลองมาตรการเนี้ยไปทำดูซิว่า หุ้นกลุ่มค้าปลีกตัวไหนน่าจะได้ประโยชน์บ้าง
ครับ เริ่มต้นประเด็นนี้ก่อนเรามีที่มาของ theme strategy ประจำ
ประจำคลิปอ่าประจำสัปดาห์
สัปดาห์นี้เนี่ย หลักๆเลยมันเกิดขึ้นจากเมื่อคราวที่แล้วเราแนะนำหุ้นกลุ่มธนาคารไป
อ๋อ outperform ต่อเนื่องเลยบอส
อ่ะแล้วมันถูก
<laughs>
แล้วมันถูกขอเคลมนิดนึงแล้วมันแล้วมัน work เว้ย
อืม
หุ้นกลุ่มธนาคาร outperform แล้วก็ขึ้นด้วยนะบวกได้ถึงแม้แค่แล้วก็บวกด้วยแล้วก็ทิสโก้ที่เราคุยกันไปอ่ะปรากฏทะลุร้อยอ่ะเห็นไหม
ใช่ใช่ ถึงร้อยแล้วโอ้บอสแม่นมาก
แม่น แม่นเหมือนตาเห็นจากตอนนั้นนะเก้าสิบต้นๆนะ
ใช่ใช่
วิ่งขึ้นมาเนี่ยร้อยหนึ่ง ซึ่งก็เป็นไปตามสถิติที่เราได้แนะนำไปว่าเอ้ยตอนช่วงผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ออกเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมใช่ ครับ
คราวนี้เราเลยก็เลยมาจับมาอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือ
อืมธีมต่อไปใช่ใช่
Easy E-Receipt รวมถึงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เฉลยนะหุ้นกลุ่มไหนแต่ว่ารวมถึงรวมถึงหุ้นกลุ่มนี้มันจะเป็นช่วงที่ในอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าจากนี้ไหมเขาจะเริ่มจ่ายปันอ่าเขาเริ่มประกาศผลประกอบการ
ประกาศงบก่อนครับ
ไตรมาสที่สี่รวมถึงเงินปันผลด้วย ก็เลยเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
story คล้ายๆกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่เราแนะนำไปเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่ปรากฏประกอบการจะออก
อืม ครับ
อ่ะเพราะนั้นมันเลยเริ่มที่มาของเรื่องนี้อ่ะมาดูกันว่ากลุ่มที่เราจะแนะนำคือ
กลุ่มค้าปลีกครับ
เออแม่งเฉลยเลยอ่ะจบข่าว
<laughs> อ่ะโอเค อันนี้คือภาพแรกเปิดตัวขึ้นมาแล้วกันก็
ครับ
เออผมลองทำดูก่อนว่าเฮ้ยเราอยากรู้ว่าไอ้กลุ่มค้าปลีกเนี่ย commerce เนี่ยถ้าหารด้วย เซ็ตอะ outperform หรือเปล่า ก็คือถ้า outperform อะครับมันก็จะเป็นสีเขียวๆพวกนี้
อ่ะ เริ่มต้นก่อนเราคิดว่ากลุ่มค้าปลีกจะได้ประโยชน์จาก Easy E-Receipt
ใช่ใช่ใช่
รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ่
ตาง
ล็อตแรกเนี่ยคือให้เงินหมื่น
ๆอืมใช่
กับ กลุ่มเปราะบาง
ครับ
ซึ่งเราไม่เปราะบาง เขาเขาเขาไม่รวมความเปราะบางทางใจ
อ๋อทางใจ
เราเลยไม่ได้ถ้าถ้ารวมเราจะได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือต้นปีนี้ก่อนตรุษจีนที่ผ่านมา
อืม
ก็คือให้กับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ใช่สามสามล้านท่านสามล้านคน
อ่า แล้วก็มี Easy e-receipt ต่ออีก
ครับผม
ซึ่งนั่นมันก็น่าจะทำให้เราคิดว่ากลุ่มค้าปลีกเราก็เลยหยิบกลุ่มค้าปลีกมาคุย
อืมหน้า ใช่ใช่อ่ะก็เริ่มก่อนว่าเฮ้ย
อ่าโอเค
seasonal โดยปกติอะเป็นยังไงกันบ้างดีกว่าอ่ะให้เห็นก่อนว่าเออเนี่ยจริงๆอ่ะอ่าถ้าดู
ครับ
สิบ ปีย้อนหลังนะครับก็ในเดือนกุมภามีนาอ่าเมษาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเขียวแบบว่า
ครับ
outperform แล้วก็มีอีก
อันนี้ยังไม่รวม Easy e-receipt นะเอาเฉพาะแค่
ใช่ใช่
seasonal สิบ ปีย้อนหลัง
อ่าใช่ใช่อ่าแล้วก็อีกเดือนคือเดือน
อืม
เจ็ด เดือน แปด ซึ่งไอเดือน เจ็ด เดือน แปด เนี่ยเอ่อถ้าเรามาดูไอปีย้อนหลังเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยคือปีนั้น outperform นะครับก็สังเกตได้ว่าเอ่อเดือน
อืม
เจ็ด เดือน แปด เนี่ยค่อนข้าง outperform เพราะ
เพราะอะไรวะ
เพราะว่า
เพิ่งผ่านหน้าร้อนมา
ช่วง เจ็ด แปด เก้า เป็นช่วงที่เร่งเบิกจ่ายงบประมาณ มันจะชันขึ้นช่วงนั้นพอดี
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีเงิน เพราะว่าไอ้เงินเงินงบประมาณลงทุนนะครับมันมากขึ้นทุกปี
อื
แปลว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเงินจะเข้ามาเรื่อยๆอ่ะมาเลยเป็นเดือน
ม
เจ็ด เดือนแปดอ่ะจะบวก
อ๋อห้องงบประมาณมันจบเดือนกันยา
เดือนใช่เดือนเก้า
อ๋อก็เลยต้องเลขเบิกจ่าย
เจ็ดเดือนแปดเก้าเนี่ยจะเร่ง ใช่ใช่
แล้วพี่ว่าลุยหนึ่งนะ เก็งกำไรผลประกอบการไตรมาสสองด้วยนะ
อืม
เพราะผลประกอบการไตรมาสสองเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน กลุ่มค้าปลีกมันคือหน้าร้อนไง
อ๋ออาจจะคนจะซื้อเยอะขึ้น
หน้าร้อนคนจะซื้อน้ำ แล้วก็เดือนเมษพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนเปิดเทอม
อ๋อ อืม
ของเด็กๆไง
อ๋อ
เขาก็จะซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นไง
โห ล้ำลึกล้ำลึก
มันก็เลยทำให้ไปเก็งกำไรไตรมาสสามกัน
สอ่ะสองสามกัน
เออ โอเค โอเคเข้าใจแล้วมันมีหลายเรื่องเนาะ
อ่าแต่แต่ถ้า
ถึงว่าทำไมเดือนกรกฎาสิงหาถึงปรับเพิ่มขึ้น
อ่าใช่ อ่าแต่
โอเค แล้วก็เดือนกุมภาไม่กี่มีนาแล้วก็เมษา
แต่ว่าไอ้ไอ้กุมภากับมีนาผมลองนับดูแล้วมันห้าสิบห้าสิบไง
อ่าฮะ
ซึ่งซึ่งด้วยความที่กลุ่มค้าปลีกอ่ะมันจะมีแบบอ่า consumer staple อ่ะพวก ซี พี โอ ซี พี โอ แล้วรวมถึงอ่ะ คอมเซเว่นหรืออย่าง global ที่อ่ะมันทำให้พอเรารวมกันอย่างเงี้ยภาพมันไม่ชัดผมเลยเฮ้ยงั้นเราลองค่อยๆค่อยๆแบบย่อยภาพพวกนี้ดีกว่า
อืมอืม แต่ดูหน้านี้ปุ๊บเนี่ย เราควรซื้อหุ้นกลุ่มค้าปลีก ถ้าเอา seasonal อย่างเดียวนะเราควรซื้อหุ้นกลุ่มค้าปลีกเดือนมิถุนายน
อืม อืมใช่
กับเดือนธันวาคม
ใช่แล้วก็รอเก็งกำไรข้นมา
แล้วก็รอึเก็งกำไรเดือนถัดไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆไปกันดีกว่าอ่ะต่อมาเรามาดูกันด้วยความที่ผมบอกแล้วว่าเฮ้ยกลุ่มค้าปลีกอะครับเวลาเราดู
ครับ
commerce อะถ้าเราเหมารวมอย่างนั้นอะภาพมันจะไม่ชัดเฮ้ยผมลองเอาแบบอ่ะใน set commerce มาบ้างว่ามัน weight ด้วยอะไรก็ซี
โอ้โห
พี โอซี พี เอ็กซ์ ซีอาร์ซี
ขอโทษนะ
C
กลุ่มเสี่ยเจริญเนี่ย <laughs> เฮ้ยเสี่ยธนินเนี่ย เท่าแก่ดีกว่า เท่าแก่ธนินเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เฮ้ยไม่ดูไม่รู้นะเนี่ย โหใหญ่ว่ะ
อืมอ่ะแล้วก็ ซี อาร์ ซี Home Pro บี เจ ซี Global แล้วกันแล้วก็อันอื่นอีกสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ นี่แก กลุ่มแกนี่ล่อค้าปลีกในตลาดหุ้นไปเกินครึ่งแล้วเหรอวะ
ใช่
เชด
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
นี่ยังไม่รวมโลตัสเข้าไปอีก
อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้คือภาพ market cap weight ละกันอ่ะผมได้ลองทำภาพมาลายลายตัวกันบ้างดีกว่าว่าเอ้ยแล้วในในแต่ละแบบเนี่ย
เออ อ่า
consumer staple อย่าง ซี พี โอ อ่ะเฮ้ยถ้าเราดูจริงๆอ่ะบอสเอ่อกุมภามีนาเนี่ยก็ outperform นะ สังเกตคือภาพใหญ่อ่ะ
อันนี้เฉพาะ ซี พี โอ นะ
ใช่ อันนี้เฉพาะซีพี
ไม่ใช่ครับมันเมื่อกี้นี้ค้าปลีกโดยรวมอันนี้
อ่ะ
ซี พี โอ
อ่ะผมเลยลองย่อยภาพมาดู ซี พี โอ กันก็สังเกตว่ากุมภามีนาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นบวก
ก็สไตล์เหมือนรูปค้าปลีกแหละเพราะว่า
ใช่ใช่
ซี พีโอ มันล่อไปหนึ่งในสาม
ใช่ใช่ถูกถูก
ของค้าปลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปแรกอ่ะ
เจ็ดเจ็ดกับแปด
มันคือสะท้อนมันเหมือนจะสะท้อน ซี พี โอ อยู่แล้ว
ถูกถูกใช่แต่ว่าแค่ไอ้รูปแรกอะครับอ่าไอ้กุมภามีนามันไม่ชัด
อืม
แต่ถ้าเราลองมาดูเนี่ย
อ่า ซี พี โอ ชัด
ชัด
อื
เห็นบ้านเราจะเห็นภาพ
ม
อ๋อ เฮ้ย ซี พี โอ เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่น่าเก็งกำไร หรือเปล่า เดี๋ยวดูกัน อ่ะ
ดูตรงนี้ก็รู้แล้ว
<laughs> ว่าจะไปเฉลยเขาสิ
ไม่ได้เฉลยดูตรงนี้ก็รู้แล้วเออ
อ่ะโอเคเราไปดู ซี พี เอ็กซ์ อ่ะ ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะผันผวนพอสมควร
อ่าแต่กุมภาดี
อ่ะกุมภาก็มักจะดี
อ่าซึ่งก็ก็เดือนล่าสุดนี้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะแล้วก็อ่าเดือนเดือนเดือนเจ็ดแปดเนี่ยดูจะผันผวนไปหน่อย
อืม อ่า เอ้ยอันนี้ชัดเจนชัดเจนว่าอย่าไปเก็งกำไร
ซี พี เอ็กซ์ในช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปด
ซี พี Extract ในช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดให้ไปเก็งกำไร
อ่ะ เดือนกุมภาอ่าใช่ใช่อะไรอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่ะอาจจะเป็นกลยุทธ์ละกันอ่ะต่อมาโฮมโปรโฮมโปรจริงๆก็ outperform นะ
ตุน อืมโอเคอ่ะ อ่า เฮ้ย
แต่ว่ามกรามันจะแดงก่อนก่อนที่จะดีกุมภา
เฮ้ยจริงจริงจริง
จริงเหรอบอล
จริงตัวเลขจริงไม่ตัวเลขที่เห็นตอนช่วงนี้จริงเนี่ยโฮมโปรไม่ดีเดือนมกรา
อืม <laughs> ใช่ แต่ว่ากุมภามันอาจจะบวก อ่าซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีเหตุผลแล้วกัน
เอ้ย
แล้วก็ไปเดือน October อ่า
อ่าอ่า โอ้เอออันนี้แปลกเนาะ
อ่า อันนี้แปลกอันนี้
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะเพราะฉะนั้นกรกฎาอย่าไปเก็งกำไร
ใช่ใช่ ครับ
โฮมโปรอย่าไปเก็งกำไร ซี พี Extra
ครับ
ซี พี โอ เท่านั้น
<laughs>
อันนี้ยังไม่รวม C Easy Easy อีกนะแต่ Easy Easy ไปดูต่อ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวทำให้ดู
อ่าเพราะฉะนั้นโฮมโปรก็ได้เหมือนกันซี
อ่ะ
พี โอ ก็ได้เหมือนกันเฮ้ยบี
แล้วบี เจซี
เจ ซี ก็ได้เหมือนกัน
บี เจ ซี ก็ work
เออ
อ่ะอันนี้คือภาพแล้วว่าเอ้ย
เฮ้ยแต่เดือนมกรามันแย่ทุกปีเลยเว้ยเฮ้ย
ใช่บอสแล้วปีนี้ก็แย่ด้วย
เฮ้ยเชดแม่งเป๊ะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีภาพที่รู้สึกว่าผมทำแล้วผมว้าวกว่านี้อีก อ่ะ อันนี้ให้ดูแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน
อ่าฮะ ความเสี่ยงข้อมูลในอดีตไม่สามารถบอกผลตอบแทนในอนาคตได้แต่สามารถที่จะเอามากำหนดกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้
ใช่ ใช่ใช่เอาเป็นว่ามันคือ theme trading ในระยะสักหนึ่งเดือนละกัน
ครับ
โอเค
อ่า
คุณก็ต้องมีจุด cut loss หรือมีอะไรแต่เพียงเนี้ยเป็นไอเดียให้เห็นว่า เฮ้ย หุ้นน่ะมัน react ยังไงบ้าง
ครับ
อ่ะ โอเค เรามาดู global กันบ้าง global เนี่ยอ่ะกุม
กุมภาอีก
กุมภาพอได้แต่ว่า global เนี่ย outperform มากช่วงเบิกจ่ายพอ้ดี
โอ เออ
เห็นป่ะเนี่ยนี่คือไอเดีย
มันมีเหตุผล
มันมีเหตุผลไงผมมานั่งนั่งเช็คเช็คมาแล้ว
เบิกจ่ายงบประมาณ
ใช่
global ขึ้นเยอะเออ
อืมอ่า อันนี้เป็นไอเดียละ
อันนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราถ้าเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ยเราไปเล่น
อ่ะค่อยกลับมา global แล้วกัน
global กัน อืมตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งเล่นนะ
ครับ อ่ะ คราวนี้เราจบไปแล้ว ผมรู้สึกว่า เฮ้ยแล้วใน
อันนั้นภาพรวม
อ่ะ ภาพรวมและรายตัวด้วยนะว่ารายตัวแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม
เฮ้ย ปีอ่า เดือนไหนดีไม่ดี อ่ะเราพูดกันไปแล้ว
ครับ
ต่อมารู้สึกว่า เฮ้ย แต่แต่เดือนกุมภารอบเนี้ย มันมี e-receipt เข้ามาด้วย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะถ้าคุณไม่ย้อนให้ผมดูเนี่ยผมแทบไม่รู้เลยนะแม่งมีทุกปีเลย
เกือบทุกปีเกือบทุกปีบอส
<laughs> มันกลายเป็นนอมไปแล้วอะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่มันกลายเป็น norm ไปแล้วก็ตั้งแต่อ่ะหมื่นห้า
สองพันสิบห้า
อ่ะหมื่นห้าหมื่นห้า
หมื่นห้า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 สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
เฮ้ยมันก็เพิ่มขึ้นทุก
ใช่ใช่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใช่โอท็อปเข้ามาสองหมื่น
ตลอดนะแต่ปีนี้เนี่ยมันมีโอท็อปเข้ามาสองหมื่นไง ปีหน้าพี่ว่ามีเจ็ดหมื่นนะ
แต่มันมีจุดหนึ่งวอตที่เล่นจะเหลื่อมกันนะคือ e-receipt ปีที่แล้วอ่ะเริ่มหนึ่ง
อืม อ๋อ
Jan ปีเนี้ย
จบสิบห้าสิบหก Jan
เริ่มสิบหก เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้สิบหกตรงเนี้ยมันเอาไปเล่นอะไรได้บ้าง
อ่า
อ่ะไฮไลท์ไว้นะจำไว้นะสิบหก Jan
อ่ะ
มีอะไรอ่ะ
อ่า
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันบ้าง
ภาพอยู่อะไร
อ่ะ ผมพาไปดูบ้างว่าอันนี้เป็นภาพของเอ่อ SET Commerce ไอ้แท่งเหลืองๆคือไอ้ช่วงนี้แหละ
ช่วงที่มี e-receipt อ๋อสองพันสิบห้า
ใช่ผมอยากรู้ว่าเอ้ย อ่ะไล่มา
ก็ช่วงเดือนธันวาโอเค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 
ใช่ใช่อ่ะไล่มาดูว่าเฮ้ยไอ้แต่ละอันน่ะเป็นยังไง
สองพันสิบห้าล่างสุด
น่ะสิบห้า
ก็จะดูสองพันสิบห้าเอ้าทำไมมันติดลบขนาดนั้นแล้ววะ
<laughs> เห็นปะคือคือ
แต่ปีสองพันสิบห้ามันมีอะไรเหตุผลอะไรอื่นบ้างวะเออเอออ่ะอ่ะ
เอออาจจะอาจจะเป็นไปได้อ่ะแต่ผมก็เลยอยากเล่าอย่างนี้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาดูภาพใหญ่อย่างเงี้ย
อ่ะดูอันอื่น อืม
มันอาจจะไม่ชัดเราต้องกลับไปแตกภาพย่อย
ครับ ทีละตัว
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่ะเรามาดูกันอ่ะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วในกลุ่ม commerce อ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะที่เอามาดูได้ในกลุ่ม commerce คือ same store sales growth มันคือยอดขายเดิมอ่ะ
ครับ อืม
อ่ะที่เพิ่มขึ้นอ่ะเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นในเชิงเปอร์เซ็นต์นี่ก็ขอบคุณข้อมูลพี่หนุ่มนะครับก็อันนี้คือปีสองพันยี่สิบสามสัง
ครับ ครับ พี่หนุ่มกรรชัยเหรอครับ
อ่าหนุ่มหนุ่มธนวิทย์แล้วเนี่ยแหละครับ
อ๋อหนุ่มกรรชัย <laughs> ผมก็นึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่หนุ่มกรรชัยเขาไม่ทำโหนกระแสแล้วเหรอเขาทำเขาทำโหนกระแสหุ้น
อ่ะ ใช่โหนกระแสหุ้น
อ๋อโอเคโอเค เออเออน่าตั้งชื่อเรื่องนี้วะ
อ่ะ อ่ะปีสองพันยี่สิบสามแล้วกันเอามาให้ดูว่าเดือนกุมภาเนี่ยคือต้องเล่าก่อนว่าทุกครั้งที่มันเป็นสองเดือนนะครับ
อืม
คนเนี่ยผมคุยพี่หนุ่มแล้วพฤติกรรมของผู้บริโภคอ่ะมักจะใช้จ่ายสองวีสุดท้าย
อื
แปลว่าสมมติมกรากุมภาคนจะมาใช้มกราช่วงท้าย
ม แต่อันนี้เราคุณใช้ตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ใช่
ก็คือช่วงที่มี Easy E Receipt
อ่ะช็อปดีมีคืนตอนนั้น
ช็อปดีมีคืนเออเออใช่นั้นช็อปดีมีคืน
อ่ะสัง อ่ะ เราสังเกตได้ว่าเฮ้ยไอ้พวกกลุ่ม consumer staple ข้างบนนะครับเขาน่าจะบวกดีเลย
เฮ้ยเราเหนือโฮมโปรด้วย
ใช่ใช่แล้วก็มีโฮมโปร
แต่ไอ้พวกขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย
อาจจะไม่ดี
อ๋อเขาคงไม่ซื้อหินดินทรายอะมั้งเนาะ
ใช่เพราะว่าเอ่อคนที่
พอช็อปดีมีคืนมันไม่มีใครซื้อหินดินทรายหรอกนะ
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยความที่ฐานคนที่ลดหย่อนภาษีอะบอสคนน่าจะมาชอบโฮมโปรมากกว่าซื้อของไปซ่อมบ้าน
อืมอืม ถูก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 อ๋อ
อ่ะมาเลยเป็นภาพที่โฮมโปรน่าจะดี อ่ะ
เออเออ
แล้วเรามาดูกันแล้ว e-receipt ล่ะกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ล่ะก็ข้างบนเหมือนเดิม
อันนี้อี ดี ซี เมื่อปีที่แล้วนะไม่ใช่ปีนี้นะเพราะปีละโอ้ก็บวกเหมือนเดิมเลย
ใช่ใช่คือปีสองพันยี่สิบสี่ ใช่ งั้นก็เลยแปลว่า
ก็โฮมโปรเหมือนกันอีก
งั้นก็เลยแปลว่าแปลว่าภาพเหล่านี้น่าจะได้ประมาณหนึ่งแหละเรา
แล้วมันน่าสนใจตรงดูข้างล่างตรงโฮมโปรอ่ะมันลบทุกเดือนเลยมันบวกอยู่เดือนเดียวคือเดือนที่มี
บวกอยู่ตัวเดียว
Easy E-Receipt
ใช่แล้วปีนี้มันมีการเลื่อนเลื่อนเลื่อนแลบของช่วงวันด้วยมันแปลว่าโฮมโปรอ่ะคนน่าจะมาบูธกันจริงๆก็น่าน่าจะได้
เออ เพราะฉะนั้นนอกจากในแง่ของ seasonal แล้วเนี่ยมองในแง่ของในแง่ของผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโครงการมันก็เป็นบวกเหมือนกันนะ
อืม อืม ใช่ ใช่
อ่าอันนี้ก็ได้ fundamental กับสถิตินี่ไปด้วยกันเลย
ใช่ไปด้วยกันค่อนข้างจะไปด้วยกันเลยเออค่อนข้างดีอ่ะผมก็พยายามตอบผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยภาพไม่ละเอียดผมพาไป
อืม ไม่ละเอียดอีกเหรอ
ไม่ละเอียดมีละเอียดกว่านี้อีก
จริงเหรอ
ผมเลยบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวนะอ่ะโอเคเราก็มาดูกันก่อนว่าเอ้ยแล้ว ซี พี โอ
ครับ
อ่ะเป็นรายตัวบ้างว่าเป็นยังไงอ่ะอย่างที่บอกเราเห็นภาพกลุ่มแล้ว
อืม ที่วงสีเหลืองเนี่ยคือช่วงเวลาที่มีโครงการ
ใช่ใช่ก็สังเกตได้ว่า
จะโครงการชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะลดภาษีแหละ
อ่ะ แต่สังเกตจริงๆอ่ะค่อนข้าง outperform นะ ซี พี โอ ภาพทุกภาพ seasonal บวกกับไอ โครงการมาตรการรัฐเนี่ยค่อนข้างจะเขียว
ยกเว้นปีสองพันยี่สิบสาม
อ่าใช่
อ่านอกนั้นก็เขียวๆกับปี สองพันสิบห้า
ใช่แล้วมันจะชอบเขียวเดือนสุดท้ายด้วย
เออ
ที่มัน same store มันขึ้น
อืมอืม
ซึ่งมันก็คือเดือนกุมภาที่เราจะถึง
ครับ
อ่ะโอเค ซี พี เอ็กซ์ ก็คล้ายๆกันก็ค่อนข้างจะเป็นบวก
อืม ก็มันก็มาตัวเดียวกันแล้วแต่เนี้ย
ประมาณนึง
ซี พี Extra กับตัวซี
อ่ะ
พี ออ
โฮมโปรเนี่ยชัด
โฮมโปรเออ
มกราลบและเขียวบวก
เอออย่างผู้ชัดมากเลยกุมภามาบวกเหมือนกัน
อืมใช่
ช่วง Easy หรือ C ได้ท้าย
อ่ะ บี เจซีก็ค่อนข้างบวก
บี เจ ซีก็บวก ซี พี อ บี เจ ซี Home Pro
ครับใช่ใช่อ่ะ
อ่าผมนับถือว่านับ ซี พี Extra ไปรวมกับ ซี พี อ นะซี
อ่ะครับ
พี อ บี เจ ซี Home Pro ดีทั้งในช่วง seasonal ปกติ ดีดีขึ้นมากอีกในช่วงที่เป็น Easy มาตรการช็อป
เป็นมาตรการ ใช่
ช็อปจะเกิด
ช็อปอะไรก็ไม่รู้อะช็อปดีมีคืนอีลิซิฟ
คือมาตรการแม่งเหมือนกันแต่เปลี่ยนชื่อเพราะว่ารัฐบาลคนละชุด
อ่า
อ่ะจบจบไป
อ่า <laughs> อ่าโอเคอ่าแล้วก็มาเห็นแล้วแต่ละตัวเป็นไงอ่ะผมก็ได้ทำบ้างด้วยความที่
ละเอียดก็ไปอีก
อืมด้วยความที่ผมเอาเอาตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าแล้วมาไล่เรียงรวมกันว่าไอ้วันที่ศูนย์น่ะคือวันเริ่มมาตรการวันแรก
ครับ วันนี้เอาทุกอย่างมารวมกันเลย
ใช่
เชด
เอาวันที่เริ่มมาตรการวันแรกอ่ะสม
ตั้งแต่ซี บี สองพันสิบห้า
ใช่แล้ว
แล้วเอาวันแรกวันแรกช่างวันแรกวันไหนไม่รู้ช่างมัน
อ่ามันนับเป็นวันที่ศูนย์
แต่นี่คือวันแรกเพราะมันเริ่มไม่เท่ากัน
ใช่ ถูกอันนี้ชัด
อ๋อสีแดงนี่คือวันแรก
ใช่วันที่ศูนย์อ่าเริ่มต้นโครงการอ่าผมเอาทุกปีมาเฉลี่ยกันเลยเอาซีพี
ซึ่งสีเขียวคือล่าสุด
อ ใช่สีเขียวปีสอง
ซึ่งมันผ่านมาแล้วถูกไหมเพราะเราเริ่มโครงการวันที่สิบห้ามกรา
ใช่ซึ่ง สิบอ่ะสิบหกมกรา
สิบหกมกรา
อ่าซึ่งถ้าเราดูตามสถิตินะครับสิบสองวันหลังจากเริ่มโครงการอ่ะหุ้นจะค่อยๆบวกไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ซึ่งไอ
แล้วนับถึงวันนี้ถึงล่าสุดนี้เป๊ะเลยนะ
ใช่ก็แปลว่าวันเนี้ย
จากวันนี้เป็นต้นไปวันจันทร์นี้หุ้นขึ้นเลย
เป็นไปได้เพราะว่าเพราะว่าสถิติมันค่อนข้างจะบอก
การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนคุณแล้ว
<laughs>
เรื่องปัดว่าคุณกูเสียวเลย
มาโอเค
เฮ้ยแต่ถ้าดูสถิติ
อืมชัด
อ่ะมันบวกแล้วมันบวกไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่มันจะค่อยๆบวกไปเรื่อยๆใช่ซึ่งมันก็อย่างที่บอกกับพี่หนุ่มบอกพอดีเออมันกลายว่าเอ้ยมันไม่ดูมีเหตุมีผลละกัน
แล้วบวกแรงๆช่วงท้ายๆของโครงการ อ๋อ อ่า
ซึ่งไอ้สิบสองวันอะต่อจากวันที่เท่าไหร่นะสิบหกมันคือยี่สิบแปดซึ่งวันเนี้ยเราอัดก็ประมาณสัก
อ๋อ เฮ้ยอย่างนั้น ซี พี อ ก็หกสิบดิเป็นไปได้นะ
เป็น ก็ขึ้นมาอ่ะตี
ตอนนี้ก็ห้าหกกว่าหกสิบเออก็หกเปอร์เซ็นต์ไง
อ่ะก็ ก็บวกไปสัก อ่ะห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่า
อ่า
มองแล้วกันเออบวกสักสามเปอร์เซ็นต์มันจะเทคอะไรก็ได้เพราะแบบอ่ะ
ห้าแปด
อ่ะห้าแปดอะไรเงี้ย
ห้าเก้า
อ่ะ <laughs> แล้วแต่บอสเลยเอาเป็นว่า
ไปดูเทคนิคกันแล้วกันนะครับ
อ่าดูเป็นว่าคุณก็ดูเทคนิคประกอบแล้วก็มีจุด cut loss แต่แค่เห็นว่าเฮ้ยไอ้ภาพทั้งหมดที่เรามารวมกันน่ะ e-receipt อ่ะค่อนข้างจะให้ผลบวกนะหลังจากเริ่มโครงการไป
เออ รูปนี้ชัดรูปนี้ชัด
อ่ะ ซี พี โอ แล้วอ่ะผมน่าจะคนน่าจะเห็น
ซีพี Extra ก็เหมือนกันแหละเฮ้ยไม่เท่าไหร่
อ่ะ ซีพีเอ็กซ์
ซี พี โอ มันกว่า
อ่ะ ซี พี เอ็กซ์ บวกแค่ สี่จุดเจ็ด
เออแต่ก็ยังบวกเหมือนกัน
ก็ ก็ยังบวกอยู่เหมือนกันอ่ะ
อืม ช่วงแรกๆไม่ค่อยบวกนะเพราะมันจะเหมือนกับแบบยังไม่มั่นใจ
แต่จริง ใช่ใช่ คนยัง คนยังไม่เห็นตัวเลข same store ไงบอส
ซึ่งตอนนี้ไอ้หนุ่มมันเริ่มไปเช็คแล้วนะ
ใช่ใช่เริ่มเช็คแล้ว
หนุ่มกรรชัยเนี่ยเริ่มเช็คแล้ว
หนุ่ม รู้สึกว่าเขาทำได้หลายนาทีเหลือเกิน
หนุ่มกันแสงเนี่ยเขาเริ่มเช็คละว่าเฮ้ยมัน
อ่า
มันเริ่มดีนะผู้ประกอบการเริ่มเห็นว่า
อ่า มันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่า
อ่ามันดีขึ้นจริง
อ่า ใช่ใช่อ่าก็เป็นว่าเห็นไหมมันจะค่อยๆขึ้นแต่ว่าไอเนี้ยมันอาจจะขึ้นสักวันที่สามสิบหลังจากวันที่เริ่มก็คือกลางเดือนหน้า
ครับ อืม จ้ะ
อ่า อะไรประมาณนี้อ่ะนักลงทุนก็จะเห็นแล้ว ต่อมา ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี perform นะบอสสิบหกวัน
เฮ้ย เฮ้ย
เออสิบหกวันตามสถิติ
เฮ้ยต้องซื้อ ซี อาร์ ซี แทนแล้วเว้ย
ไม่แต่ว่าโซนโซน valuation อ่ะมันอาจจะตึงๆหน่อย แต่ว่าถ้าเก็งกำไรอ่ะคุณอาจจะมองดู
เออ
ซี อาร์ ซี แล้วกัน
ซี อาร์ ซี ห้างเซ็นทรัล
ใช่
เดี๋ยวไปซื้อหน่อยอะ <laughs> ซื้อเลยเดี๋ยว
อ่าไม่ผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วปีนี้ไม่รู้
เอออาร์ซีอาร์ ซี
อ่ะโอเคโฮมโปรต่อ
เฉยๆว่ะ
แต่แต่แต่โฮมโปรสังเกตนะบอสคือมันเหมือนอ่ะมันจะขึ้น
อืมเฮ้ยแต่มันลงมาก่อนปีนี้
คือมันขึ้นมันมันเหมือนมันจะเตรียมขึ้นมาก่อน
อืมอืม
มันมันจะเก็งกำไรขึ้นมาก่อนแล้วค่อยแบบ
ครับ
พักแล้วก็นิ่ง
แต่รอบนี้มันลงมาก่อนว่ะ
ใช่รอบนี้มันลงมาก่อน
อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าโฮมโปรมักจะลงเดือนมกราคมแล้วขึ้นกุมภา
อืมใช่ อ่ะมันแต่มันอาจจะขึ้นไม่เยอะหน่อยเพราะว่ามันมันขึ้นมาแก็บเท่านี้
เออเพราะฉะนั้นโฮมโปรเล่นแล้วไม่มัน
อืมใช่
เอาอย่างนี้พี่ไม่ต้องไม่ต้องเปิดต่อละพี่ว่าดูโฮมโกลบอลมันก็ไม่ work
ใช่ใช่อ่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูค่อยๆค่อยๆอ่ะ
บี เจ ซี work อันนี้อัน
ชัดชัด
อุ้ย บี เจ ซี ซี อาร์ ซี ซี พี โอ โอเคสามตัว
ใช่สามตัวผมผมมา top มาสามตัว
อืม
ผมเอาภาพพวกนี้มายำรวมกัน
เออ บี เจ ซี ก็สวย
แล้วก็มาดูคอมเซเว่น
วาย
ซึ่งคอมเซเว่น
เฮ้ยแปลกว่ะ
ซึ่งซึ่งบอสดูสถิติคอมเซเว่นอ่ะมันจะชอบเก็งกำไรขึ้นมาก่อน แล้วพอประกาศปุ๊บอะ
อ๋อ
peak
เอ้ยไม่มาพูดกันไหนที่ที่แล้ววะ
อาทิตย์ติดงานกันนะแต่สังเกตนะมันจะขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
peak แล้วก็ค่อยๆนิ่ง
เออแปลกว่ะถ้าจริงๆคนคิดก็จะไปซื้อมือถือกันนะ
อันนี้คือวิธีการคิด ใช่ใช่
แต่
บอสเราคิดใช่ไหม
เออคือไม่คิด
ผมก็เลยพอมาทำตัวเลขดู เออมันขึ้นจริง แต่ขึ้นแบบจบเร็วมากคือมันเก็งกำไรมาก่อน
เพราะมันเป็นคนเพราะมันเป็นคนแรกที่นึกถึงไง
อืมเออใช่ใช่ผมมาคิดว่ามันน่าจะเป็นประเด็นนี้
เป็นคนแรกที่คนนึกถึง มันเลยเก็งกำไรก่อนชาวบ้านเขา
อืม แล้วพอเนี้ยมันก็จะลง อ่ะซึ่ง global ผมทำแล้วก็อย่างที่พี่กวีบอกแหละ
อืม
แต่ว่าเหมือนอาจจะไม่ได้เอามา
เออ
ก็เลยอ่ะผม top pick จากสามรูปแล้วกัน แล้วก็ดู valuation นะของ consensus มาด้วย
อ้าวก็เฉลยไปแล้วตั้งแต่แรกเนี่ย
อ่ะก็เนี่ย บี เจ ซี ซี บี โอ ซี อาร์ ซี
upside จาก target price บีเจ
ใช่
ซี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซี พี โอต้องสี่สิบสาม
อ๋อซี
อันนี้ของเราหรือของบูมเบิร์กบูมเบิร์กดิโอ้ยบูมเบิร์กด้วยนะ
ใช่ บูมเบิร์กบูมเบิร์กผมเอา ใช่
บูมเบิร์กทำราคาพื้นฐานของ ซี พี โอ ไว้ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด บาท
Analyst Consensus ทั้งหมดอ่ะ
แปดสิบ บาทเลยเหรอ
ใช่บอสทุกคนก็คุยกันแปดสิบบาท
มันจะปรับลงไหม แต่ Triple A นะเว้ย
อ่ะแต่ Triple A
ซี อาร์ ซี สี่สิบ บาท สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยคุณดู พี อี ปีหน้ากันดิหุ้นกลุ่มค้าปลีกตั้งต่ำกว่า
ใช่แบบ
ยี่สิบ เท่า ซี พี โอ ต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าเมื่อไม่ไม่ได้เห็นมาห้าปีแล้วมั้ง
เออมันมันอาจจะแบบดูแปลก
ตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดหลังเกิดโควิดไม่ก่อนเกิดด้วยเราแทบไม่ได้เห็น
ๆอืม
ซี พี โอ ต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าเลยนะ
ใช่
เฮ้อ Price to book value แค่แค่ สามจุดหก เท่าเองนะน้อยมากนะ
เออมันมันมันก็ลงมาเรื่อยๆอืม
อี พี เอส growth ปีหน้าก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้
ใช่
สามสิบ เพราะมัน rebound ขึ้นมา Dividend yield ก็เฉียว สามเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ เอาสิ ซี พี โอ อ่ะ
ก็เออผมรู้สึกว่าเออ ซี พี โอ มันน่าจะเป็นตัวที่แบบอ่ะ valuation ด้วยสถิติในอดีตด้วยของวัดซี
อืม
พี โอ
แต่ก็แต่ว่าดูจากสมการแล้วเนี่ย ซี อาร์ ซี แม่งดูแม่งดูโดดเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าพอมาดู upside อะบอส
ดู upside แล้วมันเนอะแต่สามตัวนี้แหละ
อ่ะผมผมก็เลยมองว่า
คือไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะแซงใครเพราะเมื่อกี้นี้เราทำมามันคือค่าเฉลี่ย
อ่ะแต่ถ้าผม ใช่ใช่อืมก็เลยมาดูเออสามตัวนี้
อืม
อ่ะก็กลายเป็นว่าสรุปว่าเอ้ยธีมเนี้ย
จันซื้อ
ผม อืมซื้อแล้วก็ถือไปถึงสิ้นเดือนกุมภา
ซื้อวันจันทร์แล้วก็ถึงสิ้นกุมภา
ใช่ เนี่ยคือกลยุทธ์
ถ้ามึงถูกนะเดี๋ยวจะเลี้ยงมึง
เลี้ยงอะไรวะ
เลี้ยงเซเว่นอีเลฟเว่น ให้เลือกอาหารกล่องได้หนึ่งกล่อง
<laughs> โอ้โห
เอ้าจะได้กินเหมือนบอสไง
อ๋อนี่คือบอสกินอะไรครับมาม่า
เย็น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 เนี่ยพี่ไม่คิดอะไรมากพี่ก็เลยมาซื้อเซเว่นแล้วก็อุ่นเสร็จแล้วก็ขึ้นมานั่งกินข้างบน
เอ้ยผมก็ซื้อเซเว่นนะผมนั่ง
อ่ะอันหน้าใหญ่เลยเพราะว่ามันจบแล้วเนี่ยใช่ไหมหรือยังไม่จบ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วอ่าอ่า
จบแล้วอ่าขึ้นหน้าใหญ่มาเลยจะได้อ่าโอเคอ่าคือเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมันคือจุดที่แบบไม่รู้จะนึกอะไรไม่ออกอ่ะเพราะกลางคืนร้านอาหารปิดหมดแล้ว
ใช่ ร้านสะดวกซื้อไงบอสเออก็ตามชื่อก็นึกนึกอะไรไม่ออกก็ไปเซเว่น
มันปิดหมดแล้วอ่ะ เออเพราะว่าร้านอาหารทุกร้านมันแทบจะปิดหมดแล้วไอ้ที่เหลือเปิดอยู่เนี่ยคือด้านหน้าของตึกอาคารสินธรของเรา
อืม
ซึ่งอาคารสินธรของเราข้างหน้าเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยร้านมิชลิน
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวโฆษณาให้ก็ได้เสน่ห์จันทร์
โฆษณาร้านอ่า
เสน่ห์จันทร์เนี่ยได้มิชลินผมเคยเข้าไปกินละ
อืม
คือกินข้าวกับลูกค้าให้ลูกค้าจ่าย
อืม <laughs> ผมไม่กล้าเข้าเลย
ไม่กล้าเข้าเลยครับอาหารแต่มันอร่อย
ใช่
อ่ามันอร่อยแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอะไรนะอาหารอะไรโคด้าอะไรป่ะ
อ่ะญี่ปุ่นเหรอ อ่ะที่มันเป็น fine dining ป่ะ
เออที่อันนั้นก็ได้มิชลินเหมือนกัน
ใช่
สองร้านเลยนะหน้าตึกเรา
แล้วก็มีสเต็ก
ซึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยต้องมีแบบห้าร้อยบวกลบอ่ะ
โอเค อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจบไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นสี่สิบห้าถึงห้าสิบบาท
เซเว่น ผมก็จบที่มาม่า
เออเอ้ยมาม่าไม่ได้นะ
ผมอาหารที่แบบอร่อยมากมันต้องกินจริงๆนะบอสทุกเดือน
จ่ายเดือนหนึ่งเดือนต้องมีเดือนหนึ่งต้องจัดไปเพราะฉะนั้นนี่คือหุ้น ที เอฟ มาม่านี่ก็น่าสนใจนะแต่ได้ไม่มีนักวิเคราะห์แล้วก็ต่อให้วิเคราะห์ไปก็ไม่มีคนซื้อเพราะ volume มันน้อยมากนะครับอ่าวันนี้เราได้ เราได้ทั้ง seasonal ซึ่งเก็บรูปนี้ไว้นะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่ามันใช้ได้ไปเรื่อยๆ
อืมครับ อ่ะครับ
อ่าไอ้ไอ้ส่วน easy e-receipt เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าปีไหนมีหรือไม่มีแต่ไอ้
น่ะถูกต้อง
seasonal ของหุ้นกลุ่มค้าปลีกเนี่ยชัดเจนสรุปตรงนี้
อืม
ชัดเจนก่อนไม่รวม easy e-receipt ไม่รวมช็อปช่วยชาติไม่รวมอะไรเลยเนี่ยไม่รวมโครงการลดภาษี
อืม
เดือนกุมภา
กุมภา มักจะบวก
มีนาดี อ่าต่อให้ไม่มีโครงการอะไรมีกุมภาถ้ามีมันดีกว่า
อ่ะกุมภามีนาดี ใช่
นะครับ ส่วนหุ้นที่จะไปเล่นในช่วงกลางปีก่อนที่จะปิดงบประมาณแผ่นดินเดือนกันยายนก็คือช่วงกรกฎาสิงหาก็คือ
ครับ global
global กับ
Home
Home ดู Home
อ๋อดูโฮม
อ่าซึ่งยังไม่ใช่รอบนี้อ่าไว้ถึงใกล้รอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวมา
ใช่ใช่
remind อีกรอบ
อ่าใช่
นะมา remind อีกรอบนึงแต่รอบนี้ยังเป็น ซี พี โอ ซีอาร์
อืม
ซี และ บี เจ ซี ที่ดูจากสถิติดูจาก same store sale แล้วเนี่ยแล้วก็ได้ผลประโยชน์จากโครงการเรื่องนี้แล้วน่าจะเป็น top pick ของเรา
ครับ
ในหุ้นกลุ่มค้าปลีกหลังจากที่เราชนะตลาดมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วในหุ้นกลุ่มธนาคาร หวังว่า ธีมนี้มันจะถูก
อ่าครับผม
อ่าไม่จะถูกนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องหยิบเรื่องเงินปันผลมาคุยละ
อืมเออใช่ใช่ปันผลน่าสนใจ
ว่าใครจ่ายปันผลเยอะน้อยแล้วมีผลต่อก่อนที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี กำลังขึ้นเครื่องหมาย
อืม
เอ็กซ์ ดี อ่ะใครเจ๋งกว่ากันซึ่งเดี๋ยวทิสโก้จะขึ้นต่อ
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอบอสทิสโก้เราดันถึงร้อยแล้วนะ
เออเก่งอ่ะหมูเนี่ยได้ทุกรอบท่านผู้ชมเพราะผมผมไม่ได้พูดอะไรนะผมอยู่ที่บริษัทนี้มาสามปีนะบล.Pi แล้วผมพูดทิสโก้ทุกปีนะ
ครับ แล้วมันทำเหมือนเดิมทุกปี
แล้วมันทำแล้วมันอย่างนี้ทุกปีอ่ะแล้วผมก็ได้กำไรมาทุกปีผมก็งงว่า คนอื่นเขาไม่รู้กันเหรอ
มันนานไงบอสสิบเปอร์เซ็นต์บอสต้องรอหนึ่งปีเลยนะ
ไม่แต่เราผมพูดเราในใครติดตามรายการ Pi Daily Strategy เนี่ยพูดตลอดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ได้ทุกรอบปีหนึ่งได้สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีอ่ะมันก็น่าจะ happy กว่าคือปีหนึ่งเทรดครั้งหนึ่งได้สิบเปอร์เซ็นต์แล้วออกจากตลาดไปนอน
อืม ใช่
ตีพุงอยู่บ้าน
<laughs> บอสโด
อ่ะโอเคครับขอบคุณน้องออมมากครับสำหรับเราช่วงนี้เราเสียงแหบกันทั้งแผนกครับเนื่องจากว่าอีฝุ่นบ้าเนี่ยนะครับหวังว่าจะหายไปอย่างรวดเร็ว
อ่าครับผม ครับ
อ่ามันมาเดี๋ยวมันก็ไปอะครับทีแต่ว่าช่วงมาก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่าใส่หน้ากากกันด้วยนะฮะหวังว่าทุกคนจะปลอดภัยจากฝุ่น
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะ
ครับ
ครับอ่ะแล้วก็อวยพรปีใหม่ตรุษจีนด้วยนะครับขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนวันนี้ผมกวี น้องออม
ผมออมทรัพย์ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับรายการ
ครับ
Pi Theme Strategy สวัสดีครับ
สวัสดีจี สวัสดีครับ